คนเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยพูดแล้วไม่ทำตามที่พูดเนี่ยถึงยี่สิบครั้งเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ว่ามันต้องมีสาเหตุ เหตุแรกก็คือมาจากการดิว เวลาการดิวเนี่ยจุดเริ่มต้น นะครับเป็นโลกสวยงาม กลับมาแบบเท่ๆตามที่ท่านได้พูดคือกลับมาไม่ต้องติดคุก แต่ถามว่าทำไมมันจึงล้มเหลวทุกครั้งเพราะว่าตอนรับฟังข่าวดีนั้นท่านก็ปากเร็ว และก็ประกาศถึงวันกลับ และก็เป็นไปตามสูตรทุกครั้งก็คือว่าหลังจากนั้นบางครั้งเนี่ยก่อนขึ้นเครื่อง ข่าวร้ายก็มาแทนที่ และท่านต้องตัดสินใจไม่กลับทุกครั้ง ผมพยายามอธิบายว่าถ้าท่านสามารถนะครับ วางปล่อยวางได้ ก็คือหมายความว่าไม่มีความอีนังขังขอบที่จะติดคุกเนี่ย ท่านกลับมาได้ทุกเวลา ผมเล่าให้ฟังอีกครั้งว่า ก่อนวันที่นายกทักษิณจะออกไปในรอบที่สองเนี่ย ท่านก็เชิญผู้คนที่เป็นลูกน้องท่านเนี่ย มาให้ความคิดเห็น ผมเป็นเสียงข้างน้อย ว่า ท่านนายกทักษิณท่านไม่ควรที่จะหลบหนีขณะนั้นคดีการซื้อที่รัชดากำลังจะนัดอ่านคำวินิจฉัย
ครับ
ให้เดินไปฟังคำพิพากษาอย่างสง่างาม ถ้ามีคำพิพากษาจำคุกจะเดินเข้าคุกอย่างยิ่งใหญ่พศนั้นนายกทักษิณใหญ่กว่าคุก คุกที่ขังท่านก็จะแตก ระบอบประชาธิปไตยในบ้านเมืองเราจะเปลี่ยนแปลงเป็นนิรันดร์ ผมยังจำคำพูดนี้ได้ผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว ปรากฏว่าเสียงส่วนใหญ่บอกนายกทักษิณติดคุกวันเดียวก็ถูกฆ่าตายแล้ว ถามว่าใครฆ่า มาจากญาติพี่น้องสงครามยาเสพติด สองพันห้าร้อย ศพมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดความคับแค้นบอกฆ่าวันเดียวเจอคนเหล่านี้ฆ่าแล้ว ซึ่งโดยความเป็นจริงนั้นไม่มีทางจะทำอะไรได้หรอกในคุกคนระดับนายกทักษิณแต่ท่านเลือกที่จะเชื่อว่าติดคุกวันเดียวก็ถูกฆ่าตายแล้วหลังจากนั้นนะครับก็คิดวิธีออกนอกประเทศโดยขออนุญาตศาลโดยถ้อยความอันเป็นเท็จว่าจะไปดูกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่ประเทศจีน ผมก็ยังไปส่งท่านอยู่ในวันนั้น เพราะทุกคนที่รู้ว่า ท่านไปเนี่ยคือท่านไปแล้วท่านไปเลยนะยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาอย่างประเทศไทย
ทุกคนตอนนั้นที่อยู่ในวงที่ปรึกษาของท่าน รู้ว่าไปดูโอลิมปิกครั้งนี้เป็นแค่เหตุผลเพื่อจะมาอ้างกับศาล
ถูกต้อง
จริงๆแล้วคือการหนีโทษ
ถูกต้อง
คดีที่ดินรัชดาอยู่แล้ว
บรรดาผู้ใต้บังคับบัญชาท่านที่ไปส่งที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย ต่างก็รู้
ครับ
ว่าท่านท่านออกไปละ ท่านต้องการจะหนีคดีว่าอย่างนั้นเถอะ
ผมแทรกตรงนี้เป็นเกร็ดนิดนึงแสดงว่าฝ่าย ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรมก็หลับตาข้างเดียว รู้เห็นด้วยหรือเปล่าคุณจตุพร
ก็มีการวิเคราะห์กันว่าการอนุญาตให้ไปดูกีฬาโอลิมปิกนั้น เหมือนกับการเปิดทางหรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่มีข้อเท็จจริงไปยืนยันใดๆครับเป็นการวิเคราะห์กันว่าเจตนาปล่อยหรือไม่
ไม่มีหลักฐาน
เพราะโดยความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับถ้านายกทักษิณท่านตัดสินใจตั้งแต่วันนั้นเนี่ย สถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่เกิดเหตุ นะครับแบบเมษาพฤษภาห้าสองห้าสามหรือว่าเหตุการณ์อื่นๆก็ได้แต่ว่าเมื่อท่านเลือกหนทางนี้เนี่ย ความพยายามที่จะกลับบ้านรูปแบบต่างๆกัน
จบ
จบ ในวันเวลาที่ควรจะได้กลับอีกตอนหนึ่ง คือวันที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ผมเนี่ยนะครับถูกขังระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งนะครับยุบสภาสามวันก็ตัวไปขัง ทันทีที่ออกมา ผมก็สื่อความไปยังรัฐบาลยิ่งลักษณ์ว่า ในโอกาสที่ประชาชนมีความแข็งแรงเสื้อแดงม้วนเดียวจบแบบนี้เนี่ย เอานายกทักษิณกลับมาเลยกลาเป็นพระราชกำหนดนั่นแหละ ปรากฏว่าก็มีการพูดกันว่า เราเพิ่งเข้ามายังไม่แข็งแรง เดี๋ยวนายกทักษิณเข้ามาเราจะอ่อนแอก็หายไป จนกระทั่งบริหารประเทศถึงระยะหนึ่งแข็งแรงแล้วผมก็บอกแข็งแรงแล้วนี่ก็เอากลับมาสิ ไม่ได้เราแข็งแรงอยู่เดี๋ยวเอากลับมาเราจะอ่อนแอเอาไปนั่นเนี่ยตอนปลาย นะครับกระแสจำนำข้าวเรื่องราวต่างๆประเดประดังเต็มที่แล้ว บอกว่าทักษิณกลับบ้านด้วยการไปแก้ไขพรบนิรโทษกรรมจากต้นซอยเป็นสุดซอยความพินาศย่อยยับก็บังเกิด ดังนั้นเนี่ยนะครับมาครั้งนี้เนี่ย ผมเองก็ติดตามเรื่องนี้กันมาตั้งแต่ต้นผมไม่เชื่อ จึงได้ใช้คำพูดว่าตราบใดที่ไม่เห็นตัวท่าน ในเวลาสิบโมงครึ่งที่สนามบินดอนเมืองอย่าเพิ่งไปเชื่อ
ทุกทุกครั้งที่คุณจตุพรได้รับข้อมูลมาว่าจะกลับวันนั้นวันนี้มีครั้งหนึ่งตอนที่คุณจตุพรทำม็อบเสื้อแดงเนี่ย
ถูกต้อง
คุยกับคุณทักษิณด้วยใช่ไหมว่าสัปดาห์หน้าพี่จะกลับมาเลยแน่นะ
ถูกต้อง
สุดท้ายก็ไม่กลับแต่ว่ามันเป็นการพูดกับตัวคุณจตุพรโดยส่วนตัวหรืออาจจะพูดกับบรรดาคนใกล้ชิดที่ปรึกษาแต่ครั้งนี้มันเป็นการประกาศต่อสาธารณะทำไมคุณจตุพรไม่คิดว่ามันจะมีน้ำหนักมากกว่าหลายครั้งที่ท่านประกาศ
ยี่สิบครั้งก่อนหน้านี้ท่านก็ประกาศในที่สาธารณะ
แต่ไม่เคยกำหนดวันชัดเจนขนาดนี้
กำหนดห้วงเวลา
อ่า
นะครับเหมือนก่อนที่จะถึงคราวนี้ก็บอกว่าจะกลับก่อนวันเกิด จะกลับในวันที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกไม่ต้องการเป็นภาระให้กับพรรคเพื่อไทย และให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นคนแถลง เมื่อใกล้วันเกิด คุณอุ๊งอิ๊งก็มาบอกว่าการเมืองยังไม่นิ่งพ่อขอเลื่อนเดินทางกลับไปก่อน ก่อนหน้านั้นก็ใช้วิธีเป็นแหล่งข่าวว่าครอบครัวกินข้าวประชุมกัน
ครับ
ไม่เห็นด้วยว่าให้นายกทักษิณท่านกลับมายังประเทศไทย
แหล่งข่าวเหมือนไปอยู่ใต้โต๊ะเลยนะ
ถูกต้อง คือความจริงไม่
กลัวจะถูกหลอกเรื่องดีลเนี่ย
คือคือคือไม่ต้องนัด นะครับไม่ต้องนัดที่โรงแรมแห่งหนึ่งแต่ว่าเกรงว่าจะถูกหลอก ก็เป็นเหตุผลเรียงเรียงจนกระทั่งเดินทางมาถึงวันเกิด ยี่สิบหก กรกฎาคมคุณอุ๊งอิ๊งก็มาประกาศว่าจะกลับในวันที่ สิบ สิงหาแล้วก็มีการขยายเวลานะครับหลังจากความไม่เชื่อเกิดขึ้นเนี่ยว่า สิบโมงครึ่งในวันนั้นอย่างไรก็กลับ ผมเองเนี่ยนะครับก็เห็นว่าข้อขนาดท่านนายกทักษิณท่านประกาศเอง ยี่สิบ ครั้งท่านยังไม่กลับ ครั้งนี้ลูกประกาศเนี่ยซึ่งน่าเห็นใจที่สุดนะผมเห็นใจคุณอุ๊งอิ๊งนะ คุณอุ๊งอิ๊งเป็นทั้งลูกและมีความเป็นแม่ด้วยนะครับต้องการให้พ่อและเป็นตาของลูกๆเนี่ยมาอยู่อย่างพร้อมหน้าพร้อมตา อารมณ์ปุถุชนอันนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องในโลกแห่งความเป็นจริงของคนอยากได้พ่อกลับบ้าน แต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือว่าถ้ากลับมาจะต้องติดคุกสถานเดียวไม่มีหนทางเป็นอย่างอื่น